สำนักงานพาณิชย์จังหวัดตราดร่วมกับสำนักงานหอการค้าจังหวัดตราดจัดโครงการพัฒนาศักยภาพผู้นำคลื่นลูกใหม่จังหวัดตราด YPC รุ่นที่ 2 ค่ะ นายณัฐพงษ์ สงวนจิตผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานเปิดกิจกรรมประชุมเชิงปฏิบัติการกำหนดแนวทางการพัฒนาเศรษฐกิจเพื่อรองรับการค้าการลงทุนและการท่องเที่ยวจังหวัดตราดภายใต้โครงการพัฒนาศักยภาพผู้นำคลื่นลูกใหม่รุ่นที่ 2 ซึ่งจัดโดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดตราดร่วมกับหอการค้าจังหวัดระหว่างวันที่ 9 ถึง 11 กันยายน 2568 โดยโครงการนี้มุ่งพัฒนาผู้นำรุ่นใหม่จากภาครัฐภาคเอกชนและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้มีวิสัยทัศน์เชิงเศรษฐกิจพร้อมวางแผนและบริหารจัดการโครงการพัฒนาจังหวัดตามยุทธศาสตร์ชาติโดยผู้เข้าร่วมจะร่วมระดมสมองวางแผนและนำเสนอโครงการเพื่อส่งเสริมการค้าการลงทุนและการท่องเที่ยวของจังหวัดตราดในอนาคตค่ะ